ลูกนะครับก็คือหมุนลูกแรกได้3ลูกที่2ได้5นะครับเป็น3 5และนี่ก็คือเลขที่ทอฝันตีความให้นะครับงวดที่59นะครับได้3และ5นะครับตีความเป็นแบบนี้นะครับขอให้มาแบบนี้นะขอให้มาตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ลุ้นไปด้วยกันครับเดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ
0
ตั้งแต่รางวัลตอนนี้กำลังประกาศรางวัลเลขท้ายอยู่
ไปครั้งนะคะ
เลขท้าย3 ตัวเลขท้าย 2 ตัวแล้วก็เลขท้าย 3ตัวรางวัลที่1นะ
รางวัลเลขหน้า3 ตัวครั้งที่ 1เลขที่ออก
ให้ทุกท่านโชคดีนะครับลูกเพจทุกคนนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม เอาละครับต่อไปเป็นรางวัลเลขท้าย2ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับลุ้นนี่ก็ lottery ที่ผมซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็นำท้าวเวสสุวรรณเงินทองนาคนะครับทับไว้นะครับ
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6
ทับไว้แล้วก็อมสวดโอมเวสสภูสะ9จบแล้วก็ขอพรท่านนะครับรวมถึงนี่เลยครับที่อยู่ใน
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
สร้อยของผมที่อยู่ในคอของผมนี้นะครับ
4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4และหลักที่6 นะคะ
ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะครับปางเศรษ ฐี ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นแบบจี้นะครับแล้วก็
ออกรางวัลเลขท้าย2 ตัวค่ะ
ว่านจับเงินจับทอง
ผู้ที่จะทำหน้าที่ออกรางวัลเลขท้าย 2ตัวหลักหน่วยคือ
นะ ก็ ขอพรให้ ถูก lottery นะครับเลขท้าย2 ตัววันนี้เพชรกล้า
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นายสมศักดิ์เอกปรีชากุลนะคะ
ขอให้ ออกตรงๆเลยนะลูกนะตามเลขปิงปองหนูนะลูกนะ
ผู้อำนวยการสำนักวินัยการเงินการคลัง
ตามเลขปิงปองหนูเลยนะครับ
และ 10คือ
นี่เป็นครั้งแรกในการหมุนนะครับก็คือลูกแรกได้เลข 3ลูกที่2ได้เลข 5นะครับ
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นางสาววรรณภาละอองศรี
3553 แล้วก็
เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ
เป็นการตีความแบบนี้นะครับเป็นงวดที่ 59ที่ทอฝันตีความให้เรานะครับ
สำนักงานสอบสวนและนิติการค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
จะเป็นเลขนี้ไหมนะครับ35 53 8 5 5 8 3 2 2 3 8 2 2 8นะครับแล้วมันมาชนกับงวดที่35นะครับงวดที่35ด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ลุ้นกันครับลุ้นลุ้นลุ้น ตรงๆเลยนะเพชรจ้านะนะเพชรจ้านะลูกนะช่วยคนนะลูกนะปีใหม่แล้วนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะลูกนะ เลขอะไร
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16ธันวาคม 2564 เลขที่ออก
ออกตามเลขเป็นวันเพชรกล้าเธอนะครับ 83
8 3
83
8 3 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวค่ะงวดวันที่16ธันวาคม
83 83
2564เลขที่ออก8 3
83เป็นเลขที่ออกบ่อยมาก
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัว
บ่อยจริงๆนะ
และรางวัลเลขท้าย 2ตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1ค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลุ้นรางวัล เลขท้าย 3 ตัวไอ้รางวัลที่ 1กันนะครับลุ้นรางวัลที่1 กันนะครับผม
เงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1 ค่ะมี2รางวัลกรรมการผู้อำนวยการอาวุโส
มาแล้วครับมาแล้วครับ
บริษัท BEC มัลติมีเดียจำกัด
เนาะออกล่าง83ไปแล้วเพชรกล้า
จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงในท่านสุดท้ายค่ะ
ลูกแรกของหนูเลยเลข 3ที่หนูให้อ่ะ นะลูกที่2เป็นเลข5เนาะให้รางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1เป็นเลขปิงปองหนูนะลูกนะให้ตรงตามเลขปิงปองหนูนะลูกนะเพชรกล้านะช่วยเหลือคนนะลูกนะให้ปีใหม่คนมีเงินใช้นะลูกนะ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6ท่านนะคะเก็บลูกบอลครบแล้วค่ะ
เนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะลูกนะ แล้วลูกเพจทุกคนนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอยากถูกรางวัลที่ 1ผมอยากถูกรางวัลที่1 บอกเลย <laughs> แล้วก็อยากให้ออกเลขปิงปองน้องเพชรกล้าหรือตามเลขที่ทอฝันตีความให้ตามที่เขียนอยู่หน้ากระดานนี้นะครับ
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับเลขแสงนะคะ ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในค่ะ เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล ได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6หลักค่ะ
เราจะลุ้นกันนะครับจะลุ้นกันนะ ลุ้นกันนะครับ
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
ให้ลูกเพจทุกคนโชคดีนะครับ อยากให้ทุกคนถูกอยากให้ทุกคนถูก
รางวัลที่ 1งวดวันที่16ธันวาคม2564เลขที่ออก
อะไร
6 3 9 2 3 5
3 5 3 5 3 5 3 5
3 5 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1งวดวันที่ 16
3 5 นี่3 5 3 5ต้องเป็น9โอ้ยเป็น9
มีรางวัลข้างเคียงรางวัล
3 5 3
2 ตัว
2 3 5 เป็นเก้าแม่ถ่ายเลยเป็นเก้า
เลขที่ออกคือ 6 3 9
3 5จริงๆเป็น 9
3 5 3 5พอปัดหมุน
เป็น 9 3 5จริงๆ
ปัดหมุนน่ะไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
ปังไม่ไหวปังไม่ไหว
เนี่ยพอน้องลูกเดียวเราก็ให้แบบนี้
3
ลูกเพจทุกคน
นี่ไง38ก็อยู่ใบนี้ไงไม่เห็นเหรอ่นี่ไง
ใช
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า 3 ตัว
3 ไข่8 อ่ะทั้งบนทั้งล่างเลยเป็นเก้า
เพชรจ้าหนูเก่งมากเลยลูก
และออกเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบแล้ว
กอดกัน
ลูกเพจทุกคน
นะคะ ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทวน
น้องเพชรจ้าคนนี้นะลูกนะ
3 5 กรีดเพชรแตกเพชรแตกเพชรแตก เพชรแตก
3 5 3 5 3 5 3 5
35
ให้เลขเดียวเพชรจ้าหนูเก่งมากเลย
โอ้ ยร่วมบุญได้นะร่วมบุญสร้างเทวาลัยนะทุกคนนะ
พี่ทำฝันกับพี่ ทำบุญให้หนูวันนี้เป็นจริงแล้วลูก
35เทคนิคนี้ทำไมไม่บุญตั้งนานแล้วเนี่ย
เพชรจ้าหนูน่ารักหนูเก่งมากเลยลูก
ไม่ตอนแรกออก 38ก็นึกว่าน้องให้38แล้วนึกว่าน้องให้38ใบนี้แล้วไงที่3 8
แค่นี้ลูกแรก3ลูกที่2 5เลยถูกตรงๆเลย
อะไรอ่ะ
ถูกตรงๆเลย
อะไรถูกเลขอะไร
2 3 5
3ตัว 3ตัว กี่บาทถูกกี่บาท
หลายแสนเลย
อะไรแสนสร้างเทวาลัยหมดเลยเอาเงินมาสร้างเทวาลัยหมดเลย
3 5 3 5เลยจ้า
หนูไปอยู่ ไหนมา
ดีใจด้วยนะครับลูกเพจทุกคน
ดีใจด้วย
นะใครที่
35 ต ตรงเลยนี่
นี่ครับดูเลยครับหน้าครับ
แบบ
และรางวัลที่1นะครับได้แก่
235 ตรงๆ
6 3 9
อ้าย
เลย
2 3 5 6 3 9 2 3 5ยินดีกับคุณผู้ชมที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ
83น้องก็ให้นี่ ไป สองมาตรงๆเลย
ปีเกิดน้องมาบอก
คุณผู้ชมฮะและตอนนี้นะครับผมอยู่
ปีเกิด
แล้ว
กับคณะกรรมการท่านหนึ่งนะครับวันนี้
น้องปีเกิดน้อง 2535ไง2532ไง
ปีเกิดน้อง ใช่
2532ไงบอกแล้วปีเกิดน้องเพชรกา
เย้
ปีเกิดน้องนะ
ตรงๆเลย
โอ้ยจะเป็นลมน้องฝันหมุนนะคะเกี่ยวไหมที่น้องฝันเป็นผู้หญิงไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวที่น้องอยากจะให้โชคทุกคนเนาะ
โอ้ ยดีใจด้วยดีใจด้วย
ลูกเพจที่รอคอยน้องอยู่นะครับแล้วก็รอความหวังจากน้องเพชรกล้านะครับวันนี้ก็เป็นประจักษ์พยาน
ใช่ อุดหนุนด้วยอุดหนุนสร้างเทวาลัยด้วยนะ
นะครับ ตอนนี้
วันเล็บคูดท้าวเวสสุวรรณน้องเพชรกล้าเนี่ย
เทวาลัยเราก็กำลังสร้างอยู่นะครับแม้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะครับแต่ว่า
อุดหนุนด้วยนะ ค่ะค่ะ
น้องเพชรกล้าก็อยู่กับพวกเรา นะครับก็ เช่าบูชาเหมือนที่ผมบอกเนาะครับว่านจับเงินจับทองนะครับเช่าบูชา600บาทนะครับเช่าบูชา600บาทนะครับแล้วก็พระพิฆเนศนะครับปางนี้นะครับปางเศรษฐีหรือปางทัตถุเศษเช่าบูชา
ใช่ ใช่
1,000 บาทเช่าบูชา 1,000 บาทนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ผมบอกเลยก็คือท้าวเวสสุวรรณเงินทองนาคนะครับนี่เช่าบูชา700บาทเช่าบูชา700บาทนะครับทุกๆการเช่าบูชานะครับก็จะแถมผ้ายันท้าวเวสสุวรรณให้ด้วยนะครับเอาไว้ ปกป้องคุ้มครองทุกๆท่านแล้วก็เอาไว้เรียกทรัพย์เสริมทรัพย์นะครับให้ท่านประทานทรัพย์โชคลาภให้กับเรานะครับผมก็สนใจก็โทรไปที่เบอร์ call center ได้ครับ 0842642626 นะครับ
นี่เบอร์นี้ค่ะ
เบอร์นี้เลยนะครับ
เห็นไหม
และใครอยากจะร่วมสร้างเทวาลัยนะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วเสร็จแล้วน่าจะช่วงประมาณปลายเดือนหน้าปลายเดือนมกราน่าจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับก็
อ๋อ
เลขที่บัญชีอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม
ดีใจ35แล้วต้องยกน้องเพชรกล้าขึ้นแล้วนะ
เย
35ตรงๆเลย35ตรงๆเลยดีใจด้วยนะคะ
้ ตรงๆเลยถูกตรงๆเลย เย
เพ้ชรกล้าเย
เย้
้ เนี่ยพี่เด็กอุโมงค์นี้พี่เด็กอุโมงค์นี้
โอ้ มา